จำนะ
นี่ไงมันถึงไฟป่ะ
สวัสดีครับ วันนี้คุณมีความรู้สึกยังไงฮะ
แล้วอันเนี้ยโฟกัสอันนี้
อ๋อ ก็เขาบอกมานะครับว่าวันนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากนะฮะที่มาดู คอนเสิร์ตไบร์ทมินิคอนเสิร์ตไบร์ทในวันนี้นะฮะก็เต็มที่มากเขาเต็มที่มากจริงเขาบอกมาอย่างนี้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนร่วมกันสนุกนะครับผม นี่ตรงนี้นะฮะตอนนี้อยู่ในบริเวณ หน้าอะไรวะขายของนะครับผม มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายให้ทุกคนได้เล่นกันก่อนชมคอนเสิร์ตนะครับ มีของรางวัลแจกมีสินค้าให้ซื้อกันเยอะแยะนะครับเป็นของที่ระลึกระลึกนะครับผมก็ซื้อแล้วก็เก็บไว้กันนะฮะมีครบครับผมมีให้ครบของไบร์ทเนี่ยถ้ามีครบก็จะรู้สึกว่า เอามาอวดไบร์ทแล้วไบร์ทจะให้รางวัลเลยครับถ้ามีครบนะฮะ อืมเข้าใจไหมเข้าใจไหม มีให้ครบนะครับผมก็วันนี้ เต็มที่ฮะพี่เขาบอกมาว่าเต็มที่มากจริงๆวันนี้นะครับก็ ทุกคนหวังว่าคงจะสนุกกันเต็มที่แน่นอนกับธีมร็อกนะฮะ แล้วก็ ดูบรรยากาศกันเลยนะครับผมว่าคึกคืนแค่ไหนนะฮะตอนนี้ยังมากันไม่ครบครับ ผมมาเร็วนะฮะวันนี้เดี๋ยวอีกสักสองสามชั่วโมงก็ คงมากันครบแล้ว อ่าก็ไปชมบรรยากาศกันเลยนะฮะ
โอเค เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปอินเสิร์ต